สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตุ๊กตานะคะ BYD เตียงอุดรธานีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะตุ๊กตาก็จะมาแนะนำสำหรับตัว Atto ทรีตัวนี้นะคะวิธีการเปิดซันรูฟเพื่อนๆมาดูกันค่ะ กับการเปิดซันรูฟของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ สาม วิธีด้วยกันนะคะ หนึ่ง แล้วก็จะเปิดบนจอแพดตัวนี้ตัวใหญ่ สอง ก็จะคำสั่งเสียง แล้วก็ สาม ก็จะเป็นทัชสกรีนบนปุ่มด้านบนของเรานี่เลย การเปิดบนจอแพดนะคะ ลูกค้าปัดลงมาเลยค่ะ เลื่อนลงมาแบบนี้ สังเกตซันรูฟตรงนี้ค่ะ กดแล้วก็ตั้งระดับการเปิดปิดได้ค่ะ ว่าเราอยากให้มันเซตที่ระดับไหนค่ะ ก็ต่อมาก็จะเป็นคำสั่งเสียงแล้วก็สั่งได้เลย ตอนนี้ก็ยังรองรับเป็นภาษาอังกฤษอยู่ค่ะ สาม เราจะมาทัชสกรีนตรงนี้ด้านบนนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นซันรูฟนะคะ ลูกค้าส่วนนี้ก็จะเป็นม่านบังแดดซ้ายขวาเนาะค่ะ การเปิดซันรูฟเราจะเปิดอยู่ สาม จังหวะด้วยกันนะคะ หนึ่งนะคะ กดลงไปเลย สอง แล้วก็สาม มันก็จะเปิดซันรูฟด้านบนขึ้นค่ะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ม่านบังแดดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากปิดแค่ม่านบังแดดก็ได้ซันรูฟก็ได้อะเดี๋ยวตุ๊กตาจะปิด ฝั่งนี้เข้ามา ปึ๊บ เนี่ยค่ะ เวลากลางคืนสามารถเปิดชมดาวได้นะคะ เปิดรับลมชมวิวได้เลยค่ะ